ในขณะที่การป้องปรามในการฉีดวัคซีนก็จะแบ่งเป็นยุทธวิธีย่อยๆนะครับ1นะครับ มาคนจะมาแย่งทำการฉีดและต้องการวัคซีนระยะกลางคนจะฉีดวัคซีนน้อยลงและระยะยาวคนก็จะน้อยลงตามลำดับนะครับซึ่งการน้อยลงแต่ละส่วนเนี่ย มันจะมีการเร่งปฏิกิริยาด้วยการให้รางวัล นะครับกับคนที่เข้ามาฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งตัวแบบนั้นก็มีในสหรัฐอเมริกาในประเทศที่มีวัคซีนจำนวนมากต้องใช้วิธีการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้คนเข้ามาทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ยังคงเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 นะครับยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ยังคงมีการติดตามและก็มีการเคลื่อนไหว รวมทั้งปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก ผลปรากฏว่าใช้ได้จริงนะฮะอุรุกวัยพบวัคซีนโควิดของ ชิโนแวคนะครับแล้วก็ไฟเซอร์มีประสิทธิภาพสูงพอๆกันนะฮะเหนือระดับ 90% นะครับรัฐบาลระบุว่าผลของการใช้วัคซีนโควิด -19 ของซีโนแวคและไบโอเอ็นเทค ในหมู่ประชากรนะครับของพวกเขาแสดงให้เห็นว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้ออาการหนักและมีคนเสียชีวิต และการเสียชีวิตนะครับได้กว่า 90% นะสำหรับทาง อุรุกวัยนะครับที่สามารถใช้งานแล้วมีประสิทธิภาพ ในขณะที่มาเลเซีย นะครับก็มีการระบุว่าวัคซีนของเอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทยนั้นปรากฏว่ามีการส่งมอบล่าช้านะครับ รัฐบาลของมาเลเซียคาดว่าวัคซีนของเอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยประเทศไทยนะครับโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดนะครับจะส่งมอบล่าช้า กว่าปกตินะครับตามการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วิทยาศาสตร์ของมาเลเซียนะครับทางการมาเลเซียไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะมีการส่งมอบเมื่อใด และผลกระทบวัคซีนจำนวนมากน้อยแค่ไหนความล่าช้าที่เกิดขึ้นเกิดคำถามเกี่ยวกับการกระจายวัคซีนของเอสตราเซเนกาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องพึ่งพากำลังการผลิต200 ล้านโดสจากสยามไบโอไซเอนซ์ของประเทศไทย นะครับ ปัจจุบันเอสตราเซเนกาได้มีการส่งมอบวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยแก่รัฐบาลไทยแล้วจำนวน 1.8 ล้านโดสได้มีการส่งมอบเพิ่มเติมอีกภายในเดือนนี้ขณะที่การจัดส่งวัคซีนให้แก่ประเทศอื่นๆในเอเชียนะครับจะเริ่มต้นในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ เดิมที่รัฐบาลมาเลเซียกำหนดจะรับมอบวัคซีนจำนวน 601,000 ล้านโดสและ 10,000 ล้านโดสนะครับภายในเดือน มิถุนายนตามด้วย 410,000 ล้านโดสนะครับ ขออภัย 410,000 โดสในเดือนกรกฎาคมและอีก 1.2 ล้านโดสระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน มาเลเซียสั่งซื้อไว้ทั้งหมด 12.8 ล้านโดสนะครับ โดยเป็นการสั่งซื้อผ่านโครงการกระจายวัคซีนของโควัคขององค์การอนามัยโลกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอีกครั้งหนึ่งซื้อโดยตรงจากผู้ผลิต นะครับขณะเดียวกัน โจอีนะครับคอนเซป ซีออนนะครับที่ปรึกษา ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววัคซีนของแอสตราเซเนกาจากไทยล็อตแรก 1.3 ล้านโดสจากทั้งหมด 17 ล้านโดสจะถูกเลื่อนออกไป นะครับส่งมอบจากสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนเป็นกลางเดือนกรกฎาคมและจะมี จำนวนลดลงเหลือเพียง 1.17 ล้านโดสนะฮะสาเหตุเพราะว่าผลิตไม่ทัน ในขณะที่เป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกเลยประธานาธิบดีของฝรั่งเศสถูกตบหน้าระหว่างพบประชาชน ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสนะครับถูกชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนตบหน้าขณะที่เขากำลังพบปะพูดคุยกับประชาชน ระหว่างการเดินสนทนานะครับเยือน ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะครับ ก่อนต่อมาเจ้าตัวประกาศกร้าวไม่หวั่นกลัวต่อความไม่ปลอดภัยนะครับและไม่มีอะไรจะหยุดการทำงาน วิดีโอดังกล่าวนะครับถูกส่งต่อทางโซเชียลมีเดียพบเห็นเอ็มมานูเอลมาครองเดินไปยังฝูงคนกลุ่มเล็กๆนะครับระหว่างเยือนวิทยาลัยฝึกอาชีพแห่งหนึ่งสำหรับภาคอุตสาหกรรมบริการ จากนั้นก็ยื่นมือเข้าไปจับแขนชายคนหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังรั้วนะครับแต่ว่าชายดังกล่าว ซึ่งสวมเสื้อยืดสีกากีตะโกนว่าไปตายซะนะครับมาโครเนียและตบหน้ามาครองอย่างแรงนอกจากนี้ เขายังได้ตะโกนนะครับคำขวัญนะครับการศึกของกองทัพฝรั่งเศสครั้งที่ประเทศยังอยู่ภายใต้ระบอบราชาธิปไตย เจ้าที่รักษาความปลอดภัยของมากรองสองคนฮะเดินตามมาหลังก็ตะครุบชายที่ก่อเหตุ ส่วน แล้วก็เข้าอารักขานะครับเอ็มมานูเอลมาครองออกมาทั้งนี้วิดีโอหนึ่งใน ที่มีการโพสต์ใน Twitter พบว่าในคลิปไม่กี่วินาทีต่อมานะครับเอ็มมานูเอลก็เดินกลับมาหาฝูงชนและจับมือกับประชาชนต่อไปตามปกติ นะครับซึ่งมีการให้สัมภาษณ์ กับ ของนายกเทศมนตรีท้องถิ่นให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุแห่งหนึ่งว่ามาครองพูดขึ้นว่าปล่อยเขาปล่อยเขาขอให้เจ้าที่ ความปลอดภัยปล่อยผู้ก่อเหตุนะครับระหว่างบริการจับตัวรายนี้กดหัวบนลงพื้นนะครับแหล่งข่าวตำรวจเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่ามี2คนถูกจับ อย่างไรก็ตามนะครับตัวตนบุคคลที่ตบหน้ามาครองและแรงจูงใจของเขานั้นยังไม่ทราบชัดเจนซึ่งก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่มีการประมูลขาย ทองคำของสหรัฐอเมริกานะครับยุค 1933 ราคาทุบสถิติเกือบ นะครับ19 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เหรียญทองคำของสหรัฐอเมริกายุคปี 1933 ที่ไม่เคยออกสู่สาธารณชน นะครับหลังประธานาธิบดีนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเลคาโนนะครับรูสเวลต์ดึงอเมริกันออกจากระบบมาตรฐานทองคำหรือ Gold Standard นะครับ <coughs> ถูกจำหน่ายด้วยราคา 18.87 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 588 ล้านบาทในการประมูลของบริษัท โซเทอร์บีในนิวยอร์กนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเป็นการประมูลครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในขณะที่ FBI นำทีมนะครับแทรกซึมแก๊งอาชญากรทั่วโลกนะครับหลอกให้ใช้โทรศัพท์มือถือที่เจ้าที่แฮกได้นำไปสู่กระบวนการบุกรวบ นะครับวายร้ายเฉียบ พ้นนะครับในทั้งหมด 18 ประเทศ FBI ร่วมกับตำรวจของออสเตรเลียนะครับหลอกให้แก๊งอาชญากรรมต่างๆนิยมใช้แอปพลิเคชันซึ่งเจ้าที่แฮกได้ นะครับให้สามารถเข้าถึงข้อความรหัส นะครับนับล้านข้อความตลอดช่วงระยะเวลา 3 ปี อันนำไปสู่ปฏิบัติการโจมตีจับกุม ข้อสงสัยนะครับครั้งใหญ่กว่า 800 คนใน 18 ประเทศทั่วโลกนะครับหน่วยงาน บังคับใช้กฎหมายของออสเตรเลียยุโรปนิวซีแลนด์และอเมริกาทยอยออกแถลงการณ์นะครับปฏิบัติการเกาะทรอยนะครับโดยใช้โทรศัพท์มือถือที่เปิด ใช้งานในระบบ AMOM นะครับซึ่งทำให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายใน 18 ประเทศสามารถดักฟังสมาชิกแก๊งมาเฟีย องค์กรอาชญากรรมนะครับในออสเตรเลีย เอเชีย อเมริกาใต้ ตะวันออกกลางที่พูดคุยเกี่ยวกับการซื้อขายยาเสพติดการฟอกเงินและแม้แต่การต่อสู้ระหว่างแก๊งซึ่งก็การนำเทคโนโลยีนะครับนิวมีเดียมาใช้ ในขณะที่วุฒิสภาสหรัฐอเมริกานะครับผ่านร่างกฎหมาย หนุนวิจัยเทคโนโลยีเพื่อแข่งขันกับจีนอย่างเป็นทางการ <coughs> วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกา นะครับลงคะแนนด้วย 68 ต่อ 32 เสียง นะครับผ่านร่างกฎหมายนะครับที่มุ่งส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อแข่งขันกับจีนเป็นสำคัญนะครับการตอบโต้จีนอย่างแข็งกร้าวครั้งนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเด็นที่ฝ่ายเดโมแครตและรีพับลิกันนะครับได้มีการเห็นพ้องกันโดยขณะที่เดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นฝ่ายครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาในขณะที่โควิดเป็นเหตุนะครับ โอ๊กแลนด์โค่นแชมป์เก่าเวียนนาขึ้นแท่นเมืองน่าอยู่ที่สุด นะครับ การระบาดโควิด -19 นะครับส่งผลให้เมืองอันดับ 140 นะครับเมืองน่าอยู่นะครับโดยที่ EIU ซึ่งเป็นหน่วยวิเคราะห์เศรษฐกิจของ The Economist นะครับนิตยสารชื่อดัง ระดับโลกนะครับมีการพลิกโผ อยู่พอสมควรในปีนี้โดยเมืองหลวง ออสเตรียนะครับ ซึ่งรั้งอันดับหนึ่งตั้งแต่ปี 2000 กับ 18 นะครับทำคะแนนสูสีกับเมลเบิร์นของ ออสเตรเลียมาตลอดหลายปีกลับไม่มีชื่อติดโผนะครับ top 10 ในปีนี้ ขณะที่เมืองในประเทศอื่นๆอย่างนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และญี่ปุ่นทำคะแนนได้สูงกว่าความสำเร็จของรัฐนิวซีแลนด์ในการควบคุมโควิด -19 ทั้งด้วยมาตรการล็อกดาวน์เข้มงวด สถานการณ์ภูมิอากาศนะซึ่งเป็นเกาะคือปัจจัยสำคัญทำให้แดนกีวีติดโผเมืองน่าอยู่เป็นลำดับต้นๆในปีนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นนะครับหญิง ชลาปากีสถานนะครับเกิดเสียชีวิตนะครับหลังจากรปภ.ปลอมตัวเป็นหมอเข้าทำการผ่าตัดแบบมั่วๆแบบนี้ก็มีด้วย นะครับผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตหลังอดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรายหนึ่งในโรงพยาบาลนะครับในปากีสถานอ้างตัวเป็นหมอเรียกรับเงินจากครอบครัวทำการผ่าตัดให้เธอจากการเปิดเผยของตำรวจเมื่อในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับชามีนาเบกุมวัย 80 ปีเสียชีวิตนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนหรือราว 2 สัปดาห์หลังจากที่มูฮัมหมัด นะครับ วาฮิดบุตร พยายามช่วยรักษาอาการเจ็บหลังให้เธอณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองลาฮอร์นะครับทางตะวันออกของปากีสถาน นะครับเขาบอกว่านะครับ ไม่เห็นเป็นที่ชัดเจนว่าแพทย์ปลอมตัวเข้าทำการผ่าตัดแบบไหนในห้องผ่าตัดซึ่งเป็นสถานที่จำเป็นต้องมีเจ้าที่เทคนิคห้องผ่าตัดร่วมอยู่ด้วย บ่อยครั้งที่โรงพยาบาลของปากีสถานไร้ประสิทธิภาพและเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงบางครั้งก็ต้องจ่ายเงินเพื่อให้ได้รับการรักษา รายงานข่าวระบุว่าครอบครัวของเหยื่อนะครับจ่ายเงินให้บุตรเพื่อให้ได้รับการผ่าตัดและเข้าเดินทางไปเยี่ยมเบกุมที่บ้านพัก2 ครั้งเพื่อทำความสะอาดแผลและตกแต่งแผลจากการผ่าตัดให้เธออย่างไรก็ตามนะครับหลังจากเลือดของเบกุมไหลออกมาไม่หยุดอาการเจ็บปวดเลวร้ายลงเรื่อยๆทางครอบครัวจึงพากลับไปยังโรงพยาบาลและสุดท้ายก็ได้ทราบความจริง ศพของเธอถูกเก็บไว้สำหรับชันสูตรเพื่อประเมินว่าการตายนั้นเกิดจากการแทรกซ้อนจากการผ่าตัดลวกๆหรือไม่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยถูกตั้งข้อหาและอยู่ภายใต้การควบคุมของตำรวจ โฆษกตำรวจเมืองลาฮอนกล่าวกับ AFP บอกว่าบุตรอ้างตัวเป็นหมอมาแล้วหลายครั้งนะครับไม่ใช่ครั้งแรกและเจ้าที่ ผ่านมาเขาก็เคยไปเยี่ยมบ้านของคนไข้รายอื่นๆอีกด้วย นะครับเจ้าที่โรงพยาบาลมาโยเปิดเผยว่าบุตรถูกไล่ออกเมื่อ2 ปีก่อนฐานพยายามกรรโชกทรัพย์คนไข้หลายราย นะครับก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคมเพิ่งเกิดเหตุชายคนหนึ่งปลอมตัวเป็นหมอที่โรงพยาบาลลาฮอร์ เจเนอรัลนะครับและกรรโชกทรัพย์คนไข้ หลายรายในแผนกผ่าตัดเช่นกัน ในปี 2016 นะครับปรากฏว่ามีผู้หญิงรายหนึ่งอ้างตัวเป็นศัลยแพทย์ ระบบประสาทนะครับทำการผ่าตัดร่วมกับคณะแพทย์ตัวจริงในโรงพยาบาลเซอร์วิสในเมือง ลาฮอร์ โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของปากีสถานหลายต่อหลายครั้งเป็นเวลากว่า 8 เดือนนะยิ่งกว่าหนังซะอีกนะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับวันนี้ก็คงจะเห็นสถานการณ์ต่างๆไปทั่วโลกนะครับงานวิเคราะห์ตอนนี้วัคซีนยังคงไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะของเอสตราเซเนกาตอนนี้ยังคงไม่สามารถจะส่งได้ตามกำหนดในประเทศไทยก็มีผลกระทบอยู่บ้างนะครับตอนนี้ก็กำลังเร่ง ที่จะนำวัคซีนโควิด -19 เข้ามายังประเทศไทย นะครับในขณะที่เหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นนะฮะในหลายๆประเทศ นะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มีการปลอมตัวเป็นหมอ นะครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในปากีสถานนะฮะจริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้มันเหมือนหนังนะฮะแต่จุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริง ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับหลักในการฉีดวัคซีนนะครับสถานการณ์ในเฟสแรกการแพร่ระบาดซึ่งเราใช้หลักการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเนี่ยนะครับในขณะที่มาเข้าสู่ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเช่นกัน นะครับในขณะที่การป้องปรามในการฉีดวัคซีนก็จะแบ่งเป็นยุทธวิธีย่อยๆนะครับ1นะครับ มาคนจะมาแย่งทำการฉีดและต้องการวัคซีนระยะกลางคนจะฉีดวัคซีนน้อยลงและระยะยาวคนก็จะน้อยลงตามลำดับนะครับซึ่งการน้อยลงแต่ละส่วนเนี่ย มันจะมีการเร่งปฏิกิริยาด้วยการให้รางวัล นะครับกับคนที่เข้ามาฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งตัวแบบนั้นก็มีในสหรัฐอเมริกาในประเทศที่มีวัคซีนจำนวนมากต้องใช้วิธีการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้คนเข้ามาทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 จากตัวเลข นะครับโดยภาพรวมของประเทศไทยที่แถลงการโดยศบค นะครับก็ ปรากฏว่ามีคนไทยตาย 27 รายจากการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ ย้ำให้สังเกตอาการแล้วก็ รีบพบแพทย์นะครับมีทั้งหมด 27 รายแล้วในประเทศอื่นก็มีเหมือนกันนั่นหมายความว่าอย่างไรเนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย นั่นหมายความว่าในระยะแรกคนจะแย่งเข้าฉีดหวาดกลัวก่อนนะแล้วก็จะแย่งเข้าฉีดพอแย่งเข้าฉีดเสร็จที่ตามมาเนี่ยระยะกลางเนี่ยนะคนจะน้อยลงนะครับก็ต้องใช้วิธีการกระตุ้นเพื่อให้คนมาฉีดวัคซีนที่มากขึ้นนะครับกระตุ้นด้วยการยังไงให้รางวัลนะไม่ว่าจะเป็นรางวัล ล่าสุดก็ที่ฉีดประเทศไทยก็เป็นมอเตอร์ไซค์ จับรางวัลสำหรับคนที่มาฉีดวัคซีนโควิด -19 นะบางแห่งก็ให้หวยในสหรัฐอเมริกามีการจับรางวัลเหมือนลักษณะของลอตโต้ สำหรับผู้ที่มาฉีดวัคซีนโควิด -19 จำเป็นไหมต้องฉีดจำเป็นฮะแต่ทีนี้จะฉีดวัคซีนตัวไหน ต้องศึกษาและพิจารณาให้ดีนะครับเพราะสถานการณ์โควิด -19 ยังคงจะอยู่กับเราอีกยาวแสนยาวนะครับไม่ใช่ยาวแต่มายาวมาก นะครับและจะอยู่ตลอดไปเหมือนไข้หวัดที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดียอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน